สวัสดีค่ะ Asahiyama動物園に来ました。すごい寒いหนาวมากこれですね。旭山動物園のこれです。じゃこんな感じでちょっとね紹介をしながらแนะนำสวนสัตว์อาซาฮิยามะ動物園นะคะ มือหนาวมากต้องใส่ถุงมือ ใส่หมวก แล้วใส่กางเกงสองชั้นค่ะズボンはね2枚入ってます。極暖とあとはデニムスキニーでニット帽に極暖にセーターにノースフェイス着てます。こんな感じ。寒い。これです。旭山動物園の気温見えますかね。見えるかな。こんな感じ。見えないや。2度2度ですよ皆さん。北海道0.2度。หนาวมากじゃこんな感じでね、行ってきます。寒い。吹雪0.3度。うわー、หิมะ หิมะเต็มเลย ลมแรงค่ะ แล้วก็หิมะตกเยอะเหมือนกัน เห็นวันนี้พายุเข้าฮอกไกโดนะคะ ทุกคนต้องมาฮอกไกโดต้องใส่เสื้อหลายชั้น แล้วก็ต้องมีหมวก มีถุงมือ มีผ้าพันคอ โหすごい吹雪すごい吹雪ภาษาญี่ปุ่นฟูบุกิค่ะ ลมแรงหิมะตกแรงๆเขาเรียกว่าฟูบุกิ โอ้ วันนี้ใส่รองเท้ามูต้องมานะคะ